เปิดนาทีมือดีบุกปาหินใส่รถ ตะวัน ถึงบ้านลั่นยุคนี้เขาขู่กันแบบนี้เหรอ นางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์หรือตะวันนักเคลื่อนไหวได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอวันที่ 14 สิงหาคม 2566 ระบุคลิปกล้องวงจรปิดมือดีปาหินใส่รถในบ้านของตัวเอง โดยตะวันโพสต์คลิปผ่านเฟซบุ๊กตะวันทันตะวันเป็นคลิปวิดีโอมีความยาว 13 วินาที บันทึกเหตุการณ์เมื่อเวลา 3:50 น.ของวันที่ 14 สิงหาคม ซึ่งมีบุคคลสวมเสื้อแขนยาวสวมหมวกกันน็อกและถุงมือ ปีนรั้วจากกำแพงข้างบ้านของนางสาวทานตะวันพร้อมขว้างก้อนหินใส่กระจกหน้ารถของนางสาวทานตะวัน จนได้รับความเสียหายด้านตะวันได้ระบุข้อความว่า ยุคนี้เขาขู่กันแบบนี้เหรอคะ